ทาทโตปุญญังปวัฏติ สังยมโตเวรังนะวียติ กุสโรวชหาติปาปกัง ราคะโทสะโมหคยานิพุโต ก่อนที่จะกระทำภารกิจฉันภัตตาหารเพลฉลองศรัทธา ให้แก่ คุณแม่สุภัตราธิกบันและคุณแม่วีนามาลัยวงศ์ โดยคุณแม่ทั้งสองท่านได้ไปสั่งอาหารจากครูอับสร และให้มอเตอร์ไซค์มาส่งถึงที่อาตมาได้รับกับมือณกุฏิพระธรรมกรรมฐานเก้านี้ ขอปรารภธรรมให้ฟังสักหน่อย เพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล สมนัตเบิกบานใจในการที่จะทำบุญทำกุศลกันต่อไป ตามพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้นแปลความว่า บุญย่อมเจริญแก่ผู้ให้ เวรย่อมไม่ก่อแก่ผู้ที่สำรวม คนฉลาดละกรรมชั่ว เขาดับสนิทดีแล้วเพราะสิ้นราคะโทสะโมหะ อาตมาภาพได้ประพันธ์เป็นบทกวี กลอนแปดสุภาพออกมาว่า อันกุศลผลบุญคอยอุ่นเอื้อ ตามก่อเกื้อแก่ผู้ให้ไม่หวังผล ผลิแย้มบานอยู่ภายในใจกระมล พาผ่านพ้นจากทุกภัยในทุกทาง เวรงับดับลงอย่าสงสัย หากจิตไม่เกาะเกี่ยวเที่ยวบาดหมาง บาปอกุศลนิดหน่อยก็ปล่อยวาง ย่อมรัดร้างจากกิเลสหมดเพศภัย และได้เขียนเป็นข้อความเอาไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งชื่อเสียงธรรมจากพระโอษฐ์หนึ่งร้อยแปดคาถาอมตะพจนาจากพระไตรปิฎก ขออ่านให้ฟังสักนิด บุญกุศลหรือคุณงามความดี จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตกอบด้วยกุศลเรียกว่ากุศลจิต ซึ่งคิดในทางดีงามปราศจากความขุ่นมัวหรือความขัดแย้ง ก่อนออกไปสู่การกระทำให้รักษาศีลเจริญภาวนา กุศลจิตคิดในทางดีงามประกอบกับได้รับการตอบสนองด้วยการกระทำอย่างนี้ จะก่อให้เกิดความสมนัตเบิกบานเหมือนต้นไม้ได้รับน้ำชโลมรดก็ชุ่มชื่น จิตเปรียบเหมือนต้นไม้บุญกุศลเปรียบเหมือนน้ำมาช่วยหล่อเลี้ยงให้เจริญงอกงาม จิตที่ขาดบุญกุศลจะห่อเหี่ยวเหมือนต้นไม้ขาดน้ำเหี่ยวเฉา ต้นไม้ที่รับการรดน้ำสม่ำเสมอจะค่อยๆหยั่งรากเติบโตแต่กิ่งก้านสาขา กระทั่งแข็งแรงยืนต้นตระหง่าน แม้ลมพายุจะพัดโหมกระหน่ำ ก็ยากจะรื้อถอน จิตที่ได้รับการสั่งสมบุญกุศลอยู่เนืองๆก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆเจริญงอกงาม กระทั่งกลายเป็นดวงจิตที่เข้มแข็ง แม้เวรภัยรุมล้อมประชิดก็ยากจะแผ้วผ่าน บุญปัดอรังควาน ช่วยกำจัดเสนียดจันไร แรงอะไรก็ไม่สู้แรงกรรม พลังอะไรก็ไม่สู้พลังบุญ ซึ่งพาผ่านพ้นวิกฤตทุกอย่าง ยิ่งกว่านั้น บุญจะกลายเป็นสะพานเชื่อมเข้าสู่ความรุ่งโรจน์ และสิ้นสุดลงที่แดนดับทุกข์ ด้วยเหตุนี้คนฉลาดจึงเลิกขุดบ่อบาป หันมาก่อกำแพงบุญ มันสั่งสม พร้อมก้าวย่างอยู่บนเส้นทางกุศลเสมอ เพราะเขารู้ดีว่าการสังกัดอยู่ในค่ายบุญ ย่อมสมนัตชื่นบานอยู่ตลอดเลย รู้สึกว่าการเขียนอธิบายขยายความอยู่ในหนังสือเสียงธรรมจากพระโอษฐ์หนึ่งร้อยแปดคาถามัตตโภชนาจากพระไตรปิฎกนี้ เขียนได้ดีพอสมควร ทำให้มองเห็นลู่ทางของการทำบุญกุศลว่าคืออะไร ส่งผลทำให้เกิดอะไร บุญกุศลนั้นก็จะกลายมาเป็นกำแพงบุญที่จะคอยปกป้องคุ้มครองเรา ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอะไรก็ได้ เรียกว่าบุญปัดรังควาน ความเสนียดจังไรแม้แต่โคโรนาไวรัสที่จะกล้ำกลายเข้ามา บุญกุศลที่เราสั่งสมมาเอาไว้ดีและมีจำนวนมากนั้นก็จะช่วยปัดรังควาน มิให้เชื้อโคโรนาไวรัสนั้นแพร่เชื้อมาสู่เราได้ แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นความเชื่อ เชื่อในเรื่องบุญในเรื่องบาปก็ตาม แต่ก็มองว่าเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่จะเป็นจริงได้ คิดดูเสียว่าในจำนวนของคนที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสในครอบครัวนั้นที่มีอยู่ห้าคน กลายเป็นว่า สองคนไม่ติดเชื้อโคโรนาไวรัส อีกสามคนที่อยู่ในครัวเดียวกันติดโคโรนาไวรัส นี้เป็นเพราะเหตุไร ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของบุญของกรรมแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องใด ที่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมสองคนนั้นจึงไม่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสเป็นโรคโควิด สิบเก้า ส่วนอีกสามคนที่อยู่ในครัวเดียวกัน กลายเป็นว่าก็ติดเชื้อเป็นโรคโควิด สิบเก้า ไปเสียแล้ว แต่ในทางวิทยาศาสตร์นั้นก็บอกว่าสองคนนั้นที่ไม่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสเป็นโรคโควิด สิบเก้า ก็เพราะว่าเขามีวิตามินดีดีนะมีวิตามินดีที่ไปทำให้เม็ดเลือดขาวในการต่อต้านปกป้อง เชื้อไวรัสต่างๆแม้แต่โคโรนาไวรัสที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของตน ก็ถูกเม็ดเลือดขาวที่มาจากวิตามินดีที่เขาได้รับมาดีจากการไปสัมผัสกันกับแสงแดดอ่อนในยามเช้าหรือในยามเย็น ก็ช่วยป้องกันทำให้ เชื้อโคโรนาไวรัสนั้น หมดออกไปไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อเข้าไปสู่ร่างกายของเขาให้เป็นโรคโควิด สิบเก้า ได้ แต่ก็มีคำถามต่อว่าแล้วคนที่ ได้วิตามินดีมีวิตามินดีอยู่ในร่างกายนั้นน่ะ และอีกสามคนทำไมจึงไม่มีวิตามินดีอยู่ภายในร่างกายในขณะที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันแท้ๆนะ อะไรเป็นเหตุทำให้เขาไปรับวิตามินดีได้มากกว่าคนอื่น ก็น่าจะบอกว่าเป็นเรื่องของบุญกรรมของเราเขานั่นเองที่ทำให้เขานั้นออกไปรับวิตามินดี แล้วมี เม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ดีกว่าคนอื่น จึงสามารถที่จะป้องกันเขาให้รอดพ้นจากการติดเชื้อโคโรนาไวรัสนั้นได้ ทราบไหมว่าเรื่องดังกล่าวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ที่เป็นบทพระคาถาที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นอุทานออกมานั้น เรื่องที่มาที่ไปนั้นก็คือจุนทกัมมารบุตรนั่นเอง จุนทกัมมารบุตรกัมมารบุตรแปลว่าบุตรของนายช่างทอง จุนทกัมมารบุตรได้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้านิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์ไปกระทำภารกิจในเรือนของตนเอง นายจุนทกัมมารบุตรนั้นได้ประเคนอังคาถวาย สุกรมัทวะเนื้อสุกรอ่อน ให้เป็นอาหารบิณฑบาตแก่พระพุทธเจ้าเสวยในวันนั้น แล้วก็มีเพียงพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เสวยพระกยาหารอาหารบิณฑบาตที่เรียกว่าสุกรมัทวะของนายจุนทกัมมารบุตร แต่เพียงพระองค์เดียว ที่เหลือนอกจากนั้นก็รับสั่งให้ไปฝังไว้ในดินเพราะว่า พิจารณาเห็นว่าไม่มีใครจะสามารถ ย่อยอาหารบิณฑบาตคือสุกรมัทวะนี้ ได้แม้เหมือนกับตถาคตเจ้า ในมนุษย์โลกเทวโลกมารโลกและหมู่พรหมพร้อมกับสมณพราหมณ์เนี่ย ไม่มีใครที่จะสามารถรับประทาน สุกรมัทวะเนื้อสุกรอ่อนของนายจุนทะเข้าไปแล้วจะทำการบดย่อยได้ โดยนัยยะก็หมายถึงว่าสุกรมัทวะนั้นน่าจะมีพิษอยู่ และพิษนั้นถ้าเข้าไปสู่ร่างกายของบุคคลอื่นก็จะถึงกับเป็นอันตราย ถึงแก่ความตายได้ และนายจุนทะกัมมารบุตรนี้ก็ไม่รู้ว่า สุกรมัทวะเนื้อสุกรอ่อนที่ตนนำมาจาก หมูตัวเล็กๆตัวอ่อนยังไม่โตเต็มที่นั้น มาทำเป็นอาหารจะมีพิษอยู่ในนั้น มีการวิเคราะห์บอกเอาไว้ว่า น่าจะเป็นไปได้ที่ สุกร ที่ไปหากินอาหาร ตามพื้นดิน ตามหญ้า แล้วก็มีเห็ดที่เกิดจากพื้นแผ่นดินนั้นและเห็ดนั้นก็เป็นเห็ดที่มีพิษ พวกสุกรที่ไปหากิน กินเอาเห็ดที่มีพิษนั้นเข้าไปสู่ร่างกายแต่ว่ามีภูมิคุ้มกัน ของสุกรนั้นไม่ทำให้เป็นโรคร้ายอะไร เมื่อกินเข้าไปแล้วมันก็บดย่อยกลายเป็นเนื้ออยู่ภายในร่างกายของตนเอง และเมื่อนำเนื้อสุกรอ่อนนั้นมาทำเป็นอาหารเรียกว่าสุกรมัทวะ ก็ย่อมมีพิษอยู่ในสุกรมัทวะ อามิตบาตในคราวครั้งนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยอาหารบิณฑบาตของนายจุนทกัมมารบุตรที่เรียกว่าสุกรมัทวะนั้นแล้ว ก็ถึงกับประชวรหนัก ด้วยโรคปักขณิกาพาธบางคนออกมาเป็นเลือด ทีนี้ในการต่อมาก็จะมีผู้คนพูดถึงนายจุนทกัมมารบุตรว่า จุนทะ ไม่ใช่ลาภของท่านท่านได้ไม่ดีเลย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยอาหารบิณฑบาตของท่านคือสุกรมัทวะนั้นแล้ว ต้องเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธเจ้าได้คำนึงถึงเรื่องนี้ว่าจะมีคนไปพูดสร้างความเดือดร้อนใจให้แก่นายจุนทกัมมารบุตร จึงจะเป็นที่จะต้องปรารภเรื่องนี้ โดยไปปรารภอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่งขณะที่ประทับ สีหสายาสอยู่ที่ที่นอนนั้น ปรารภกันกับพระอานนท์ว่า อานนท์ อาจมีได้ในการบางคราวที่ผู้คนจะไปสร้างความเดือดร้อนใจให้แก่นายจุนทกัมมารบุตรว่า จุนทะไม่ใช่ลาภของท่านท่านได้ไม่ดีเลย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยพระกยาอาหารอมิตบาตสุกรมัทวะของท่านแล้ว ต้องเสด็จดับขันธปรินิพพาน อานนท์เธอจงไปบรรเทาความเดือดร้อนใจให้แก่นายจุนทกัมมารบุตรว่าอย่างนี้ จุนทะ อามิตบาตในสองคราวนี้มีผลเสมอกันมีอานิสงส์เสมอเหมือนกัน มีผลปรินิสงส์มากกว่าอาหารบิณฑบาตในคราวอื่นๆนั่นก็คือ หนึ่ง พระตถาคตเสวยอาหารบิณฑบาตได้แล้ว ตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธญาณสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง พระตถาคตเสวยอาหารบิณฑบาตได้แล้ว เสด็จดับขันธปรินิพพานเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานธาตุดับเกล็ด สิ้นเชิงอย่างไม่มีส่วนเหลือ อาหารบิณฑบาตในสองคราวนี้มีผลเสมอกันมีอานิสงส์เสมอกัน มีผลอานิสงส์มากยิ่งกว่าอาหารบิณฑบาตในคราวอื่นๆอาตมาได้ฟังเรื่องนี้มาเฉพาะพระของพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย เพราะฉะนั้นจุนทะ ท่านควรยินดีสมนัตเบิกบานใจว่าบุญกุศลที่เรากระทำบำเพ็ญเอาไว้แล้วนั้น ย่อมเป็นไปเพื่ออายุวรรณสุขภละเป็นไปเพื่อสวรรค์และเป็นไปเพื่อความเป็นใหญ่ยิ่ง อานนท์เธอจงไปพูดบรรเทาความเดือดร้อนใจให้แก่นายจุนทกัมมารบุตรอย่างนี้ด้วยเถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัส ออกมาอย่างนี้แล้ว ก็ทรงเปล่งอุทานณคาถาในเวลานั้นว่า ทระโตปุญญังปวัฏติ สังยมโตเวรังนวิยติ กุสโรวะชหาติปาปกัง ราคะโทสะโมหคยานิพุโต ซึ่งแปลความว่า บุญย่อมเจริญแก่ผู้ให้เวร ย่อมไม่ก่อแก่ผู้ที่สำรวม คนฉลาดละกรรมชั่ว เขาดับสนิทดีแล้วเพราะสิ้นราคะโทสะโมหะ อาตมาก็ได้ประพันธ์เป็นบทกวี กรแปดสุภาพออกมาว่า อันกุศลผลบุญคอยอุ่นเอื้อตามก่อเกื้อแก่ผู้ให้ไม่หวังผล พระแย้มบานอยู่ภายในใจกระมล พาผ่านพ้นจากทุกภัยในทุกทาง เวระงับดับลงอย่าสงสัยหากจิตไม่เกาะเกี่ยวเที่ยวบาดหมาง บาปกุศลเล็กน้อยก็ปล่อยวางย่อมเลิศล้างจากกิเลส หมดเพศภัย ตามที่ได้ปรารภธรรมให้เป็นบุญกุศลเรียกว่าธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จจากการแสดงธรรมนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาขอรึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และกุศลทานที่คุณแม่อำไพ คุณแม่สุภัตราทีฆบันคุณแม่วีนามาเรวงศ์รับเป็นเจ้าภาพ ถวายมาในครั้งนี้ จงรวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัย ขอให้คุณแม่ทั้งสองมีความสุขความเจริญร่มเย็นในร่มเงาของพุทธศาสนา ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น และขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนั้น เป็นผู้ที่มีบุญรักษามีธรรมรักษา ขอให้อยู่รอดปลอดภัยในสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดออกไปอย่างหนักในเวลานี้ อย่าให้ได้ ต้องติดเชื้อโคโรนาไวรัสให้รอดพ้นจากโคโรนาไวรัสโรคโควิด สิบเก้า นี้ ไปตลอดกาลนานด้วยเทอญ ขอเจริญพร